يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أهل بيته وذريته وصحابته كما سلمت وصليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ คำถามหนึ่งที่ผมเคยถามพี่น้องไปเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว และยังคงใช้ ในการทบทวนตัวเองได้เสมอ ไกฟะฮาลุกุม วะไกฟะฮาลุกุมมะอัลลอฮ์ พี่น้องเป็นยังไงบ้าง และความผูกพันระหว่างพี่น้องกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สัมพันธภาพระหว่างพี่น้องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นยังไงบ้าง ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ประเทศไทย ได้รับรู้ข่าวสารของข้าราชการระดับบิ๊ก นับ10 คน ที่เข้าไปพัวพัน กับคดี กับของเถื่อนของผิดกฎหมาย จนกระทั่ง ติดคุกติดตาราง หลายคนที่หนีไม่รอดหนีไม่พ้นถูกดำเนินคดีฝากขังไปแล้ว แต่หลายคนที่มีเอี่ยว ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ต่างวิ่งโร่ หลบหนีหรือแสวงหาผู้ที่มีอิทธิพลเหนือกว่าพวกเขา หวังว่า ความผิดของพวกเขา จะถูกปกปิด หรือพวกเขาที่มีความผิดเนี่ยจะถูกทำให้รอดพ้น นั่นแสดงให้ผู้ศรัทธาทุกคน เห็นว่า บรรดาคนชั่ว บรรดาผู้ที่ก่อการอาธรรมบนหน้าแผ่นดินบรรดาอาชญากรทั้งหลาย มีสิ่งหนึ่งที่คล้ายคลึงกันนั่นก็คือ กลัว ผลแห่งความผิดของตัวเอง ลึกๆแล้วเนี่ยกลัว ไม่งั้นไม่หนี และลึกๆแล้วคนเหล่านี้กลัวที่สุด ที่ความชั่วของตัวเองจะถูกเปิดเผยให้สังคมได้รับรู้ ใครล่ะที่โดนขังเป็นคนแรกๆคนใหญ่คนโตที่มีผลงานดีในสังคมคนนึกว่าเป็นคนดีมาตลอด พอเรื่องแดงขึ้นมาจบเลย หลายคนก็เป็นเช่นนี้ ฉากหน้าเป็นคนดีคนในสังคมเห็นนึกว่าเป็นคนดีแต่เบื้องหลังอาจจะก่อกรรมทำเข็ญไว้อย่างมากมายและก็กลัวว่าสักวันหนึ่งความชั่วของตัวเอง จะถูกเปิดเผย จนที่คนเหล่านี้สามารถกระทำความผิดซ้ำได้อีกติดสินบนเจ้าพนักงาน ฆ่าปิดปาก ฆ่าตัดตอนหรือวิธีการอื่นๆเพื่อให้ตัวเอง ยังคงรอดพ้นจากการถูกเปิดโปงความผิด แต่คนเหล่านี้ผู้ศรัทธาเชื่อขนมกินได้เลย อย่างช้าที่สุดหากเขาไม่ถูกเปิดโปงและจัดการในดุนยานี้ วันกิยามะห์ เขาต้องโดนอย่างแน่นอนเยามะตุบลัสรออิรในวันกิยามะห์เป็นวันที่สิ่งที่ถูกซ่อนเร้นทุกอย่างบนหน้าดุนยานี้จะถูกเปิดเผย ไม่มีอีกแล้ว ในวันพรุ่งนี้ ใครจะปกปิด ความผิดของตัวเองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไม่มีอีกแล้ว ใครจะไปวิ่งเต้นติดสินบนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ไม่มีอีกแล้วใครจะไปขอให้คนนู้นคนนี้มาช่วยเหลือในวันกิยามะห์ไม่มีอีกแล้ว ยกเว้นบางคนบางพวกเท่านั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยและให้สิทธิ์ชะฟาแต่คนเลว จะเป็นยังไงในวันกิยามะห์ผู้ศรัทธาที่ติดตามข่าวสารเหล่านี้ไม่ใช่เอามัน ไอคนนี้เลวอย่างนั้นคนนั้นเลวอย่างนี้อ๋อตระกูลนี้ชั่วอย่างนั้น ผู้ศรัทธาจะไม่จบแค่นั้นผู้ศรัทธาต้องได้คำตอบที่ตอกย้ำกับตัวเอง เราฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราสำนึกผิดไหมหรือเราเป็นอย่างกลุ่มคนที่เป็นข่าวเหล่านี้พยายามแสวงหาหนทางปกปิดความชั่วช้าของตัวเองไม่ให้คนอื่นรับรู้ โดยที่ตัวเองก็ยังไม่สำนึกผิด ผู้ศรัทธาจำเป็นจะต้องได้รับคำตอบ แต่ผมเชื่อ ถ้าเป็นมุมินจริง เขาจะต้องกลัว สำนึกผิดแต่ก็กลัวเช่นเดียวกันว่าความชั่วของเขานั้นจะถูกเปิดเผย หากวันหนึ่ง แม้ว่าความชั่วสักประการเดียวที่ตัวผมมีแล้วไม่มีใครรู้ หากมันถูกเปิดเผยออกมาในสังคมผมอาจจะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว ผมอาจจะต้องแทรกแผ่นดินหนีไปอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะสังคมเนี่ยไม่สามารถทำใจยอมรับกับความผิดที่ผมมีได้แต่คนอื่นไม่รู้ และผมเชื่อว่าผู้ศรัทธาแต่ละคน มีแผลแบบนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น เราจะทำยังไง ในวันพรุ่งนี้ วันกิยามะห์เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มี DSI ไม่มีปปช. ไม่มีคณะลูกขุนไม่มีอัยการไม่มีใครแล้ว ที่เราจะเล่นลิ้นที่เราจะตุกติกในการรอดพ้นได้ศาลของอัลลอฮ์ในวันพรุ่งนี้ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้พิพากษาแต่เพียงผู้เดียว รอบรู้ทุกอย่าง จะไปแอบไว้ตรงไหน ไม่มีสิทธิ์ ผู้ศรัทธาต้องให้ข่าวเหล่านี้เป็นบทเรียนกับตัวเอง ในวันกิยามะห์ ในสุเราะห์ตอฮา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วงหนึ่งเล่าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ ยะมะอิซียัตตะบิอูนัดดาอิยะลาอิวะจะละ ในวันนั้น ทุกคน จะตามเสียงร้องเรียกของมลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ในการเรียกลาอิวะจะละ ไม่อิดเอื้อน แม้ว่า ก่อนหน้านั้นพอถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมานะทุ่งมะฮชัรแต่ละคนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจนกระทั่งทนไม่ไหวแล้วเดินออกตามหานบีแต่ละคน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 จนไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านก็สุญูดเพื่อขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้การสอบสวนนั้นเริ่มต้นขึ้นเสียที ทุกคน ที่มีความผิด รู้ตัว อาจจะลงนรกก็ได้นรกนี่ถูกนำมาอยู่ใกล้ๆแล้วอาจจะลงนรกก็ได้ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเลยว่าจะเป็นยังไง แต่เมื่อมาลาอิกะฮ์เรียก นายมุฮัมมัดบุตรของอิบรอฮีมออกมา ลาอิวะจะละ แม้ว่ากลัวแม้ว่ายังไม่รู้อนาคตของตัวเองแต่จำเป็นจะต้องตามเสียงเรียกนั้นไป وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا เสียงทุกเสียง จะลดลง ลดระดับลง โดยที่จะเหลือเพียงเสียงกระซิบอันแผ่วเบาเท่านั้น ทุกคนในวันกิยามะห์ ไม่กล้าที่จะพูด ยกเว้นอัลลอฮ์จะให้พูดและจะพูดแต่ความจริงและจะไม่มีการ ส่งเสียงดังทำไม เราเป็นใครในวันกิยามะห์เราคือบ่าวตัวเล็กๆวะนะติลวุญูฮุลิลฮัยลกอยยูมอัลลอฮ์บอกทุกใบหน้าหมายถึงมนุษย์ทุกคน ใบหน้าของเขาจะสงบลงลิลฮัยลกอยยูม แด่พระผู้ทรงชีวิตผู้ทรงบริหารกิจการทั้งหลายคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนในวันกิยามะห์จะอยู่ในสภาพที่นอบน้อม วะกัดคอบมันฮะมะละซุลมาและใครก็ตามที่แบกความอาธรรมเอาไว้ ย่อมได้รับความพินาศแน่นอนทุกคนถูกเรียกนายมุฮัมมัดอิบนุอิบรอฮีมออกมานี่ ออกไป หะดีษบทหนึ่ง บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อินนัลลอฮะยุดนัลมุมินยะมัลกิยามะติ ฟะยะฎออะลัยฮิกะนะฟะวะยัสตุรุอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเรียกบ่าว มุมินคนหนึ่งออกมาในวันกิยามะห์ เรียกมาเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่าวคนนั้นก็ไปในสภาพที่นอบน้อม ฟะยะฎออะลัยฮิกะนะฟะ กะนะฟุนในภาษาอาหรับหมายถึงซิตรม่านสิ่งที่ใช้ ปิดกั้นวะเราะห์มะห์แล้วก็ความเมตตา หมายความว่าอัลลอฮ์เรียกบ่าวคนนี้ออกมายืนเบื้องพระพักตร์พระองค์แล้วพระองค์จะเอาม่านและความเมตตาของพระองค์ลงมาปกปิดเขา ไม่มีใครรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายใน ในวันกิยามะห์มนุษยชาติทั้งหมดจะยืน เป็นซอฟ ถูกเรียกออกไปหาอัลลอฮ์หนึ่งคน คนที่เหลือรอ อะไรเกิดขึ้นข้างในไม่มีใครรู้ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกปิดไว้ทั้งหมด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวแก่บ่าวคนนี้ว่า อะตะอาริฟซัมบะกะซาอะตะอาริฟซัมบะกะซา เจ้า ยอมรับในบาปนี้หรือเปล่า เจ้ายอมรับในบาปนี้หรือเปล่า ฟะยะกูล ชายคนนั้นจะกล่าวว่านะอัมไอร็อบ ครับ โอ้อัลลอฮ์โอ้องค์พิบาลของผมผมยอมรับ ผมยอมรับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บันทึกบัญชีความผิดของเขาเนี่ยมาให้ดู อันนี้เนี่ยทำลืมไปแล้ว ยังมีอยู่ในบันทึก อันนี้เนี่ยทำคิดว่าไม่มีใครรู้นอกจากตัวฉัน แต่มีอยู่ในบันทึก อันนี้ก็ทำคิดว่าเป็นบาปเล็กในบันทึกนี่ไม่เล็ก ทุกอย่างถูกบันทึก คนที่มีความผิด จะรู้สึกยังไงในซูเราะห์กะฮฟีที่เราทบทวนกันทุกวันศุกร์วะวูดิอัลกิตาบ เมื่อบันทึกได้ถูกวางฟะตะรัลมุจริมีนมุชฟิกีนมิมมาฟีฮิวะยะกูล บรรดามุจริมบรรดาอาชญากรบรรดาคนทำความชั่วเมื่อกุรอานพูดถึงคนชั่วอย่าคิดว่าเราเนี่ยดีแล้วรอด ไม่เอาตัวเองไปวางในอายะนี้สิ เราที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์อาจจะเป็นมุจริมในทัศนะของอัลลอฮ์ก็ได้ เมื่อเห็นบันทึกของตัวเองถูกวาง เขาจะกล่าวว่าไง มุชฟิกีนรู้สึกหวาดกลัวยังไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไร ويقول يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة โอ้วิบัติแล้ว นี่มันบันทึกอะไรเนี่ย لا يغادر صغيرة ولا كبيرة ทุกอย่างทั้งบาปเล็กบาปใหญ่ไม่ได้ถูกละเว้นไว้เลยอิลลาอัฮซอฮาเว้นแต่ถูกบันทึกไว้อย่างเรียบร้อย ทุกอย่างทุกรายละเอียดวะวะจดูมาอามิลูฮาดิรอเขาจะเห็นทุกอย่างอยู่เบื้องหน้าเขา วะลายัฎลิมุร็อบบุกะอะฮะดาโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อาธรรมต่อบ่าวแม้เพียงเล็กน้อย สักคนเดียวอัลลอฮ์ก็ไม่อาธรรมทุกอย่างที่บันทึกทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไรเมื่อไร อัลลอฮ์บันทึกเอาไว้ แม้ว่าเราจะลืมไปแล้วแม้ว่าเราจะปกปิด อัลลอฮ์บันทึก อัลลอฮ์ถามอะตาริฟซัมบะกะซาวะกะซายอมรับไหมบาปนี้ยอมรับไหมบาปนี้ยอมรับไหมบาปนี้นามไอ้รบครับอัลลอฮ์ผมทำครับอัลลอฮ์ผมทำฮัตตากรรรฮูบิซุนูบิ จนกระทั่งเขาเนี่ยบอกอัลลอฮ์ครับครับครับทุกบาปอัลลอฮ์ถามทำใช่ไหมครับอันนี้ก็ผิดทำไหมครับครับ ฮัตตากรรรฮูบิซุนูบิวะรออาฟีนัฟซิฮิอันนะฮูฮะลัก ยอมรับทุกความผิด แล้วก็รู้สึกว่า ฮาลักแล้วหายนะแล้วชิบหายแล้ว เพราะทุกอย่างเนี่ยความผิดเนี่ย คนผิดในวันกิยามะห์จะไปไหน แน่นอนคนมีความผิดลงนรก ยอมรับหมดแล้วทุกความผิดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะไปไหนได้ครับ ผมแย่แล้ว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวกับบ่าวคนนี้ สตัรตุฮาอะลัยกะฟิดดุนยาวะอานะอัฆฟิรุฮาละกัลเยาม ข้าได้ปกปิดความผิดทั้งหมดเหล่านี้ให้แก่เจ้าในดุนยาไม่มีมนุษย์สักคนเดียวได้ล่วงรู้ และวันนี้ข้าได้อภัยมันทั้งหมดให้แก่เจ้าแล้ว ฟะยุตอกิตาบุฮัสนาติและเขาก็ได้รับบันทึกความดีมา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำผิดทุกอย่างอัลลอฮ์ถามยอมรับ อัลลอฮ์บอกว่าข้าได้ปกปิดทั้งหมดให้กับเจ้าแล้วในดุนยาวันนี้ข้าอภัยทั้งหมดให้กับเจ้า อุลามะบอกว่าอะไรก็ตาม ที่อัลลอฮ์ทรงปกปิดให้กับเราในโลกนี้ ไม่ให้ใครรู้เลยนะนั่นหมายความว่าอัลลอฮ์จะไปแฉเราในวันกิยามะห์หรือเปล่าเปล่าแน่นอนถ้าอัลลอฮ์ปกปิดไม่ให้เรามีประวัติด่างพร้อยต่อหน้ามนุษย์ในโลกดุนยาอัลลอฮ์จะปกปิดให้เหนือกว่าในวันกิยามะห์ด้วยการอภัยโทษทั้งหมด นี่คือผู้ศรัทธา แล้วทำอย่างไรเราถึงจะได้เป็น หนึ่งในบ่าวที่มีลักษณะเช่นนี้ ไม่ยาก สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนอุมมะห์ของท่านไม่ยาก สองอย่างที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ประการแรกอยู่ในอัซการยามเช้าและยามเย็นบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดอบูดาวูดอิบนุมาญะห์อุมัร อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเช่นเดียวกัน กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยละทิ้ง การอ่านดุอาบทนี้ทั้งยามเช้าและยามเย็นฟังให้ดีนะครับนบีไม่เคยละทิ้งการกล่าวดุอาบทนี้ทั้งยามเช้าและยามเย็นดุอาบทยาว อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอัฟวะวัลอาฟิยะห์หรืออัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟิยะห์ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอัฟวะวัลอาฟิยะห์ฟีดีนีวะดุนยายะวะอะห์ลีวะมาลีอัลลอฮุมะอัสตุรเอารอตีวะอามินรออาตีอัลลอฮุมะห์ฟัซนีมินบัยนียะดัยวะมินคัลฟีวะอันยะมีนีวะอันชิมาลีวะมินฟาวกีวะอะอูซุบิอะซะมะติกะอันอุกตาลมินตะฮตี ท่อนหนึ่งในดุอาบทนี้เป็นเรื่องที่เรากำลังคุยในวันนี้อัลลอฮุมมัสตุรเอารอตีวะอามิรรออาตีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงปกปิดสิ่งที่น่าละอายของเรา สิ่งที่น่าละอายอาจจะหมายถึงเอารอของเราอาจจะหมายถึงข้อบกพร่องในร่างกายของเราอาจจะหมายถึงข้อบกพร่องทางพฤติกรรมของเรารวมถึงความผิดบาปของเราที่เราปกปิดจากมนุษย์ทั้งหลาย อัลลอฮ์ให้ใครมาสอนให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนว่าผู้ศรัทธา ต้องอ่านอัซการยามเช้ายามเย็นทุกเช้าทุกเย็นและนบีไม่เคยทิ้ง หมายความว่าความหมายของดุอาบทนี้จะต้องเป็นคันลองของมุสลิม ทำไมอัลลอฮ์ต้องให้เราขอให้อัลลอฮ์ปกปิดความชั่วแสดงว่าอัลลอฮ์จะบอกว่าผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องตระหนักทำผิดอะไรไว้จะต้องกลัวว่าวันหนึ่งมันจะถูกเปิดเผย ฉะนั้นถ้ากลัวขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์มัสตุรเอารอตีโออัลลอฮ์ปกปิดความผิดพลาดของข้าพระองค์ด้วยเถิดวะอามิรรออาตีและให้ข้าพระองค์เนี่ยได้รอดพ้นจากสิ่งทุกสิ่งที่ข้าพระองค์กลัวกลัวอะไรล่ะครับ คนดีๆก็กลัวเนี่ยอย่างที่เราพูดไปแล้วตอนต้นคุตบะห์กลัวว่าไอ้สิ่งที่อัลลอฮ์ปกปิดเนี่ยสักวันหนึ่งจะถูกเปิดเผย รวมถึง ความผิด บทลงโทษที่จะเกิดเนื่องจากความผิดด้วย สองท่อนนี้ ขอให้อัลลอฮ์ทรงปกปิดให้กับเรานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนและท่านไม่เคยทิ้งแสดงว่าเป็นดุอาที่มีความสำคัญ หลังคุตบะห์ ใครจำไม่ได้มาขอ search ในเน็ตก็ได้ไม่ยากดุอาบทนี้ท่องอยากให้พี่น้องท่องและใคร่ครวญในความหมาย หากเราอ่านดุอาบทนี้ทุกเช้าแต่เราไม่ซึ้งเราไม่อิน ว่าขออัลลอฮ์ปกปิดความผิดให้กับฉันด้วยเถิดแต่ถึงเวลาเราทำความผิดสักพักก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังเฮ้ยเนี่ยวันนั้นฉันทำงี้ พูดมากจนกระทั่งลืมแล้วก็ดีใจกับความผิดที่เราได้ทำนะพูดแสดงว่าเราไม่อินเลยอัลลอฮ์ปกปิดความผิดให้กับฉันหน่อยถึงเวลาก็ไปเล่าเฮ้ยเมื่อวานทำนั่นทำนี้มาผู้ศรัทธาขอดุอาบทนี้และจะต้องเป็นคนที่ปกปิดความผิดของตัวเองด้วย ท่านนบีจึงมาสอน ไม่ยาก ขอดุอาแค่นี้อินชาอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราเป็นดังบ่าวคนนี้ที่อัลลอฮ์จะกล่าวกับเขาสตัรตุฮาอะลัยกะฟิดดุนยาวะอานาอักฟิรุฮาละกัลเยา ข้าปกปิดให้กับเจ้าทั้งหมดในดุนยา และวันกิยามะห์วันนี้ข้าอภัยทั้งหมดให้กับเจ้าแล้ว นี่เป็นความเมตตา อันยิ่งใหญ่หนึ่งประการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับผู้ศรัทธาทั้งหลายในโลกดุนยานี้พี่น้องลองคิด บาปที่เราทำโดยมีคนอื่นรู้เห็น อะไรเล่าที่จะปิดปากพวกเขาไม่ให้พูด ในอดีตเราอาจจะเคยอยู่ในสังคมญาฮิลียะห์เรามีความผิดมากมายอยู่กับเพื่อนกาเฟรอยู่กับเพื่อนญาเฮความผิดที่ทำกับพวกเขาเนี่ยหากวันหนึ่งพวกเขามาบอก กับสังคมที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้เบียตุลมุสลิมะ เบียตุลมุมินะสังคมที่มีแต่มุสลิมสังคมที่มีแต่ผู้ศรัทธามีแต่คนดีคนเนี่ยคิดว่าเราเป็นคนดีหากเพื่อนเก่าเรามาบอกเฮ้ยไอคนนี้เนี่ยเคยทำซินา ไอคนเนี่ยเมาหยำเปเลยเมื่อก่อน เราจะเป็นยังไง และหากว่าเรากับเพื่อนเหล่านั้นทุกวันนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะไรที่จะการันตี ว่าพวกเขาจะไม่ปริปากแฉเราสักวันหนึ่งหากในวันหนึ่งข้างหน้าเราเป็นใหญ่เป็นโตในสังคม เราจะรู้ได้ไงว่าเพื่อนเก่าเราเหล่านั้นจะไม่ให้ข่าวกับสำนักข่าวต่างๆบอกนายกคนนี้นะตอนเรียนนี่ทำความผิด1 2 3 4 5อะไรที่จะการันตีเราหากเราไม่ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงควบคุมจิตใจของคนเหล่านี้ อัลลอฮฺผมเนี่ยไม่พูดความผิดของผมแล้วขอพระองค์ช่วยปกปิดความผิดให้ผมด้วยและขอพระองค์ทรงควบคุมจิตใจของทุกคนที่รู้ความผิดเหล่านี้ ให้เขาลืมไป ให้เขาไม่ปริปากพูดเลยในดุนยาเราต้องพึ่งพาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่งั้นไม่มีอะไรการันตีใช้เงินปิดปากเงินหมดเขาก็พูด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จีรังยั่งยืนขอฝากพี่น้องทุกท่านนะครับในคุตบะห์แรกไว้เพียงเท่านี้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดอัลฮัมดุลิลลาห์ ฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์ กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ประการที่สองที่จะทำให้เราได้เป็นหนึ่ง ในบ่าวที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรง ปกปิดความผิดและอภัยโทษให้นั่นก็คือ อย่าไปเปิดโปงความผิดของคนอื่น ในหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมและท่านอื่นๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าวะมันซะตะรมุสลิมันซะตะรฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ใครก็ตามปกปิด สิ่งความผิดหรือสิ่งน่าละอายของมุสลิมสักคนหนึ่ง ซะตะรฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะปกปิดเขาทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์กลัวใช่ไหมที่ตนเองจะถูกแฉ กลัวใช่ไหมที่ตัวเองจะมีประวัติด่างพร้อยในสังคมคนดีฉะนั้นอย่าเปิดโปงคนอื่น แค่นี้ครับ ยิ่งเป็นความผิดที่เขาทำลับๆแล้วเราเผอิญไปรู้ ปิด ปิดเหยียบให้สนิท ไม่ต้องบอกเฮ้ยฉันบอกแกคนเดียวนะเหยียบไว้ อันนี้ไม่สนิทแล้วปิดเลยให้มีแต่เราและเขาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รู้หวังว่าในดุนยานี้เราจะไม่ถูกแฉและในวันกิยามะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอภัยโทษกับเราทั้งหมดสองประการ ง่ายๆอัลลอฮฺจะปกปิดและอภัยโทษกับพวกเราหวังว่าตัวผมและพี่น้องทุกท่าน จะนำบทเรียนในวันนี้ ไปใช้ในชีวิตขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราทุกคน เป็นหนึ่งในบ่าวมุมินที่มีคุณสมบัติดังหะดีษที่กล่าวไปในช่วงต้นคุตบะห์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานบีนะมุฮัมมัดอัลลอฮุมะอินนานะดะอู فاستجب لنا كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وادفع كيد الكائدين وارفع راية للحق والدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المؤمنين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم استخدمنا حيث ترضى ولا تستبدلنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصلواتنا وسائر طاعاتنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. أقيم الصلاة.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.